สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูมิ้นกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ปิดเทอมไปได้พักผ่อนกันบ้างไหมเอ่ยอ่ะวันนี้ก็จะเป็นคาบแรกของเทอมสองนะคะ ในการเรียนรายวิชาการงานอาชีพค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หน่วยที่สามนะคะ ชื่อหน่วยว่างานเกษตรค่ะ เด็กๆนะคะ รู้จักคำว่างานเกษตรกันไหมเอ่ย ถ้ายังไม่รู้จักนะคะ เราก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำว่างานเกษตรกันเลยค่ะ งานเกษตรนะคะเด็กๆก็เป็นการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นะคะ เพื่อนำพืชและเนื้อสัตว์มาใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะเด็กๆ และก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เรามาทำความรู้จักความสำคัญของงานเกษตรกันก่อนนะคะ งานเกษตรนะคะก็คือการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นะคะ เพื่อนำผลผลิตมาใช้ประโยชน์ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามนุษย์เนี่ยทำงานเกษตรมาตั้งแต่อดีตแล้วค่ะ เพราะใช้ประโยชน์จากพืชและสัตว์ในการดำรงชีวิต เช่น ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหารค่ะ ต่อมานะคะก็มีการใช้แรงงานสัตว์ช่วยในการปลูกข้าว ลากรถ นอกจากนี้นะคะยังจำหน่ายผลิตผลนะคะที่ได้จากพืชและสัตว์เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวอีกด้วยค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของประเภทนะคะของงานเกษตรนะคะ งานเกษตรแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้นะคะ การปลูกพืชนะคะ เช่น การปลูกผักสวนครัว การปลูกข้าว การปลูกพืชไร่ การปลูกพืชสวน การปลูกไม้ผล การปลูกไม้ดอกไม้ประดับเป็นต้นค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของการประมงนะคะ การประมงนะคะเป็นงานเกษตรที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิดเลยค่ะ เช่น ปลาชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็กุ้งหอยปูปลาเป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะการเลี้ยงสัตว์นะคะ เช่น การเลี้ยงไก่นะคะ การเลี้ยงเป็ด การเลี้ยงวัว การเลี้ยงนก การเลี้ยงกบเป็นต้นค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ประเภทที่สี่ก็จะเป็นการเกษตรแบบผสมผสานค่ะ การเกษตรแบบผสมผสานนะคะ ก็จะเป็นการปลูกพืชแบบเลี้ยงสัตว์ร่วมกันค่ะ โดยอาศัยกันค่ะ เช่น การเลี้ยงไก่บนบ่อปลานั่นเองค่ะ ปลาจะได้กินมูลไก่เป็นอาหารนะคะ และการเลี้ยงปลาในนาข้าวเป็นต้นค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ฟังครูมินพูดไปหมดแล้วนะคะ สรุปก็คืองานเกษตรก็เป็นการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เพื่อนำผลผลิตมาใช้ประโยชน์นะคะ โดยจะแบ่งประเภทออกเป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง การปลูกพืช สอง การประมง สาม การเลี้ยงสัตว์ และ สี่ การเกษตรแบบผสมผสานนั่นเองค่ะเด็กๆ และในคาบนี้นะคะ ครูมินก็มีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ ติ๊กถูกเลือกคำตอบที่เป็นประเภทของงานเกษตรให้ถูกต้องค่ะเด็กๆอ่ะภาพแรกซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพอะไรเอ่ยอ่ะเห็นแปลงพืชเนาะการปลูกผักนั่นเองค่ะ ต่อมาภาพที่สองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอุ้ยมีคนตกปลาอยู่นะคะอ่ะเป็นรูปของอะไรเอ่ยและภาพที่สามนะคะ มีน้องหมูกำลังกินอยู่ แสดงว่ามันคือการเกษตรแบบไหนเอ่ยและภาพสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเห็นเป็นสวนเห็นเป็นพืชไร่แล้วก็มีสัตว์อยู่ด้วย แสดงว่าเป็นการเป็นการเกษตรแบบใดเด็กๆก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ แล้วส่งมาในอัลบั้มไลน์ที่ครูประจำชั้นสร้างไว้นะคะ ขอให้โชคดีกับการเรียนในคาบแรกนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ